วันนี้ จะให้ความรู้เรื่อง คนที่มาปฏิบัติธรรม หรือคนที่ปฏิบัติธรรมและเกิดความท้อแท้ เบื่อหน่าย พอคนเริ่มเห็นอารมณ์ความคิด เห็นอารมณ์ความคิดได้แล้วเนี่ย มัน ขั้นต้นนะนี่ขั้นต้นเริ่มเห็นอารมณ์ได้เห็นความคิดได้ พวกนี้เริ่มจะเข้าสู่สภาวะเริ่มเข้าสู่สภาวะแล้วจะไปได้ขั้นในขั้นของรูปนามซึ่งปฏิบัติสายเอาสตินำเนี่ยมันจะง่ายมากฮะเร็ว ถ้าจะไปไล่สมถะไปฟอกนั่นฟอกนี่อย่างเงี้ยมันจะช้ามากฮะใช้เวลาช้าแต่ ปฏิบัติแบบเราเนี่ย มันจะเร็ว มันจะเร็ว ทีนี้อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันบั่นทอนความคิดเรานี่แหละเพราะว่าอะไรเพราะว่า เรายังอยู่ในขั้นที่แบบ พยายามจะออกจากมันนะอย่าลืมนะมันลากเรามาในสังสารวัฏเนี่ยกี่ภพกี่ชาติแล้วมันไม่ยอมให้เราออกง่ายๆฮะ มันยากช่วงเนี้ยแต่ถ้าเกิด50-50เมื่อไหร่อะ50-50 50เมื่อไหร่จะเริ่มง่ายแล้ว บางคนก็บอกมันยากมันยากตอนนี้ไม่ได้นะฮะ มันยากตอนไม่ได้ถ้าได้แล้วมันไม่ยากฮะและจริงๆแล้วถ้าปฏิบัติในขั้นตอนแล้วเนี่ยพอไปเห็นตัวว่างเนี่ยมันจะง่ายแล้วไปเห็นว่างๆนะสบายแล้ว แต่อันดับแรกนี่คือให้เห็นความคิด พอความคิดมันจะมาเป็นอารมณ์ แต่ที่ช่วงที่เป็นอารมณ์ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์นะมันจะลากเรา ให้ออกนอกเส้นทาง แล้วเราก็จะเปลี่ยนอาจารย์ไปเรื่อยเปลี่ยนอาจารย์ไปเรื่อยในที่สุดแล้วเราก็เสียเวลาตายไปชาติหนึ่งทั้งที่เจอเส้นทางแล้วนะ ไม่อยากให้เสียโอกาส นะเราเนี่ยเป็นคนที่พูดตรง แล้วก็ไม่น้ำเยอะที่อัดคลิปต่างๆเนี่ยที่พูดได้ 2-3 นาทีเนี่ย มันเป็นอย่างนี้จริงๆ คือพูดเยอะไม่ได้ เพราะคนเราพอเวลาจิตมันเหนือภาษาแล้วอะ เราจะมานั่งพูดภาษาเนี่ยมันพูดไม่ได้ฮะแต่คนอื่นเขาจะพูดได้ก็สาธุเขาเก่งฮะ แต่เราพูดไม่ได้ฮะ เราพูดได้แค่นี้2 เซน 3 4 4 นาที 5 นาทีแค่นี้แหละใครจับจุดประเด็นในการที่เราสื่อสารเนี่ย จับประเด็นให้ได้ จะบอกเคล็ดลับว่า เทคนิคคืออย่าเชื่อตัวเอง แล้วก็ให้ท่องไว้ในใจว่านึกไว้เตือนตัวเองว่า วินาทีเดียวก็เป็นอดีต วินาทีเดียวก็เป็นอดีตบอกตัวเองสอนตัวเองว่าแค่วินาทีเดียวก็เป็นอดีตถ้าเรามีความ ย้ำคิด แต่ว่าย้ำคิดก็ได้มีการเตือนตัวเองไว้อย่างนี้นะเราจะไม่ลากอดีตมา แล้วก็ไม่ต้องไปเสียดายว่าอุ้ยทำมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้นะไม่ได้นี้อันนี้ใช่ไหมอันนั้นใช่ไหมไม่ใช่ฮะอย่าไปคิดอย่างนี้ฮะถ้ามันได้ มันได้ของมันเองโดยที่เราไม่ต้องไปคิดมันฮะ เราไม่ได้ได้จากความคิดนะฮะมันได้จากสภาวะธรรมสภาวะธรรมนี้เกิดเรารู้ด้วยตัวเราเองเลย แล้วตรงนั้นแล้วถ้าข้องใจแล้วค่อยถามครูบาอาจารย์หรือว่าถามผู้รู้ ไม่ได้หมายความว่าเราไปสงสัยมันไปนั่งลุ้นมันว่าใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่มันจะหลอกเรามันจะหลอกว่าเป็นเงี้ย แล้วฟังธรรมช่วงเราปฏิบัติอยู่อย่าฟังเยอะฮะ ถ้าฟังเยอะแล้วมันจะไปอยู่ในความจำเรา ที่เขาเรียกว่าสัญญานะ พอมันเป็นสัญญาแล้วเราจะไปดึงตัวนี้มาปรุง ว่านั่นใช่ไม่ใช่ถูกไม่ถูกนู่นนี่นั่นนี่แหละแต่ฟังอย่าไปฟังเยอะอย่าฟังเยอะแค่เราจับหลักพื้นฐานเจอครูบาอาจารย์แล้วถ้าทำแล้วปฏิบัติมันก้าวหน้าก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่ถ้าปฏิบัติแล้วมันไม่ก้าวหน้าเปลี่ยนฮะอย่าไปจมฮะ อย่าไปจมอยู่แต่เคยพูดไปหลายคลิปแล้วอย่าไปจมฮะ มันไม่มีทางฮะที่คุณแช่ในน้ำไม่เฉยแล้วคุณจะว่ายน้ำเป็นนะ อาจารย์ต้องสอนให้เราว่ายน้ำได้ฮะไม่ใช่ไปอยู่ในน้ำฮะ ไปอยู่น้ำไปเฉยคุณว่ายน้ำไม่เป็นหรอกฮะ เอาเป็นว่า พูดเนี่ยเพื่อให้กำลังใจกันเนาะ ก็ไปคิดอย่าไปปรุงอย่าไปเอาอดีตอนาคตมาให้อยู่กับปัจจุบันถ้าเราอยู่ตรงนี้ได้นะแล้วเตือนตัวเองไว้ว่าวินาทีเดียวก็เป็นอดีต เราก็จะไปได้ง่าย เหมือนคล้ายๆเราพยายามเตือนตัวเองไว้ ว่าแล้วก็อย่าเชื่อในความคิดความปรุงแต่งอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเป็นอารมณ์ต่างๆอย่าไปเชื่อมัน ก็ บอกว่า เป็นแนวทางในการปฏิบัติในการตั้งตนให้ก้าวข้ามในยุคตอนช่วงที่ทำแรกๆได้ ก็จะประมาณนี้นะ พูดไม่ค่อยเก่ง เอาแค่นี้ก่อนละกันคลิปนี้